คุณอ๋อจิรภารัตน์นะครับมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ รุนแรงแค่ไหนยังไงฮะ
ก็ตื่นขึ้นมาก็จะมีเสมหะค่ะเสมหะแล้วก็คัดจมูกก็จะหายดังหายใจฟึดฟึดคล้ายๆแมวอะค่ะ
อืม ตื่นจะเป็นตอนเช้า
ตอนเช้าแล้วก็ปกติชอบทานของเย็นด้วยค่ะ
อ่าฮะ
พอทานปุ๊บก็จะมีเสมหะแล้วก็จะแสบคอ
แสดงว่าแพ้อากาศเย็นหรือเปล่าฮะ
ด้วยค่ะ
แพ้อากาศเย็นนะฮะมีเสมหะแล้วทำยังไงฮะเป็นอยู่นานแค่ไหนฮะ
ก็เกือบ10 ปีอะค่ะ
อืม
คือหลังๆสังเกตเอ๊ะทำไมเป็นเดี๋ยว3 วันดี4 วันไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเวลาเจออากาศเย็นทานของเย็นอยู่ในที่เย็น ก็จะเป็นเลย
ใช่ค่ะก็แสบคอ
อ่าฮะ
แสบคอแล้วก็
แล้ว มีน้ำมูก
มีน้ำมูกมีน้ำมูกจามมีน้ำมูก
อืม
แล้วถ้าหนักเข้าก็ไม่สบายเลยอะค่ะ
ก็จะมีเหมือนเป็นหวัดเลย
ใช่ขั้นเนื้อขั้นตัวเลยอะค่ะ
มีไข้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นบอกว่ามีอีกการอีกอาการหนึ่งก็คือเป็นไข้ทับฤดู
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นบ่อยเหรอฮะ
เป็นทุกเดือนค่ะที่
ที่มีประจำเดือน
ระยะ 4-5 ปีมาเนี้ยค่ะ
เคยไปหาหมอไหมครับตรวจดูไหมว่าร่างกายเราทำไมอ่อนแออย่างนั้น
คุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้
ใช่
แพ้อะไร
แพ้อากาศแพ้สิ่งพวก
คือปกติเนี่ยถ้าไปหาคุณหมอคุณหมอจะตรวจใช่ไหมฮะอาจารย์ครับว่าเอ๊ะคุณแพ้อะไรสารอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณมีอาการแพ้
ใช่ค่ะ
มีไปเช็คไหมฮะ
เคยเช็คถึงขนาดที่ขึ้นบันไดอะค่ะแล้วใจเอ๊ะทำไมใจเราสั่นตอนแรกนึกว่าเป็นโรคหัวใจ
อืมอืม
ก็ตรวจเช็คหัวใจอะไรก็ปกติคุณหมอก็เลยว่า อากาศเปลี่ยน
อืม
ถ้าแบบช่วงอากาศเปลี่ยนหรือเจอกลิ่น เจอควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ก็จะทำให้เราเป็น
ใช่
คือถ้าหลีกเลี่ยงซะ
ก็น้อยลงอะค่ะ
ก็น้อยลงแต่ว่าในชีวิตประจำวันเราอยู่ห้องแอร์
ใช่ค่ะ
นอนก็บางทีก็นอนห้องแอร์
ใช่ค่ะ
ทำงานในรถก็ต้องเป็นห้องปรับอากาศจะเลี่ยงยังไงฮะ
ก็ก็คือก็ต้องทานยาค่ะ
ใช้วิธีทานยา
ใช่ค่ะ
ทานมากี่ปีแล้วกัน
ก็ทุกครั้งที่เป็นนะคะก็คือปกติก่อนที่จะทานอาหารเสริมตัวเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เกือบทุกอาทิตย์อะค่ะเป็นตลอด
แล้วไอ้เจ้าไข้ทับฤดูแก้ยังไงฮะ
ก็ทานยาเหมือนกันค่ะก็ต้องทานยา
ต้องใช้วิธีทานยา เสร็จแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกครับว่ามันสามารถที่จะช่วยได้ BIM สามารถช่วยได้
เดิมนี่คุณหน่องแนะนำ แรกก็ยังไม่ทานนะคะ
อืม
จนกระทั่งให้พี่สาวทาน
พี่สาวเป็นอะไรครับ
พี่สาวเขาเจอก้อนเนื้อระหว่างตับกับปอดอะค่ะ เขาก็
ระหว่างอะไรนะฮะ
ระหว่างตับกับปอด
ระหว่างตับกับปอด อ๋อมันอยู่ระหว่างตับกับปอด
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือเหมือนเป็นเนื้อร้ายค่ะแต่ว่าระยะแรกพี่
ระยะเริ่มต้น
พี่สาวก็ตัดพอตัดทิ้งก็เลยแนะนำ ตัวเองก็คือไปแนะนำให้พี่สาวทานก่อน
อืม
ตัวเองยังไม่นำอะค่ะเพราะก็คือ
อ๋อแสดงว่ามือศึกษาผลิตภัณฑ์ของ BIM เพราะว่าพี่สาวตัวเองเป็นเนื้อร้าย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะ
พี่สาวบอกเออดีขึ้นนะอะไรเงี้ย ทีนี้ไม่ได้แล้วตัวเองก็แบบ พี่สาวทาน
อืม
อาการขนาดนี้เขายังดีขึ้นอ่ะเราก็เลยลอง
อืม เริ่มลองดูบ้าง
ใช่ค่ะ
แสดงว่ารู้อยู่แล้วว่า BIM เนี่ยช่วยเรื่องของภูมิแพ้ได้
ใช่ค่ะแต่คือแอนตี้ไงคะยังดีกว่าอะไรเงี้ย
ทำไมฮะตอนแรกทำไมถึงไม่เชื่อฮะอาจารย์พิเชษฐ์ไม่น่าเชื่อถือตรงไหนฮะ
<laughs> คือเดิมเนี่ยทำงานบริษัทยามาก่อนนะคะก็เลยเป็นค่อนข้างรู้เยอะ
อ๋อ อ่าฮะ
รู้มาก
อ่าฮะ ก็คือยังไม่กล้า
ใช่ค่ะ
ยังไม่กล้าทดลอง
ค่ะ
เอาไปให้พี่สาวทดลองซะ
ค่ะ
เป็นหนูทดลองไปก่อน
ใช่
เออเสร็จแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เชื่อว่า เอาละ BIM เราใช้ได้ผลแน่
ก็เข้าไปดูคลิปอะค่ะของมิสเตอร์หว่องที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ๆอือฮึอือฮึ
พอดูเอ๊ะทำไมแบบแล้วก็ ทึ่งอะค่ะ
ครับ
ก็เลยศึกษามาเรื่อย
อืม ก็เลยศึกษามาเรื่อย
ๆใช่ค่ะ
ลองค้นหาเพิ่มเติม
ค่ะด้วย
ได้คุยกับอาจารย์ก่อนที่จะรับประทานไหมครับ
ไม่ได้คุยอะค่ะ
ไม่ได้คุยเลยจริงๆแล้วอาจารย์ครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทำไม
ค่ะ
BIM ถึงสามารถช่วยได้เอาในกรณีพี่สาวก่อน
ครับ คือจริงๆความหลากหลายของอาการที่ BIM ช่วยอยู่เนี่ย มันสร้างความไม่น่าเชื่อถือสำหรับผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับ
เหมือนดาบสองคมนะฮะ
แต่ ใช่ครับแต่ถ้าเราสามารถอธิบายได้ว่าความหลากหลายของประสิทธิภาพนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
ซึ่งแน่ละในการทำตรงนั้นมันต้องมีข้อพิสูจน์นะแล้วถ้าเราพิสูจน์ได้เราอธิบายได้ความน่าเชื่อถือมันจะกลับมาอีกทีนะครับ
ครับ อืม
แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความยากลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมียาอะไรที่ไหนทำครอบจักรวาลได้มากมายขนาดนั้นจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา
ครับ
กังวลตั้งแต่ต้นแล้วก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันในช่วงที่เราทำผลิตภัณฑ์ออกมาสำหรับรักษาข้อเข่านะครับ
ครับ
ทำไมคนเป็นโรคกระเพาะก็หายทำไมคนเป็นหวัดก็หายไปด้วย
อืม
จนกระทั่งเราหันกลับมาสู่สามัญ
ครับ
มันอาจจะง่ายมากก็ได้ แคปซูลที่เราทำเนี่ยมันแค่ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
อืม ครับ
ดังที่ธรรมชาติเขาสร้างมาให้กับเรามาตั้งแต่ต้น ทีนี้เราเป็นอะไรไปมันก็เกิดขึ้นจากมันมีอะไรทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราไม่สมดุลนะครับ
อืม
แล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นน่ะ มันมีประสิทธิภาพสูงมากนะฮะในการดูแลร่างกายประสิทธิภาพสูงก็เพราะเม็ดเลือดขาว คือตัวที่ทำหน้าที่ปรับระดับภูมิคุ้มกัน
ครับ
แล้วเม็ดเลือดขาวมีจำนวนมากทีเดียว 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ด
อืม
นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ตรงนั้นตลอดเวลา หลายๆคนพอพูดถึงว่าโอ้มีเม็ดเลือดขาวเยอะแล้วก็แสดงว่าเม็ดเลือดขาวมีกำลังมากก็ชนะอะไรทุกอย่างงั้นใช่ไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับพอเม็ดเลือดขาวเราปรับระดับภูมิคุ้มกันมันก็มีกลไกการปรับระดับภูมิคุ้มกันไม่ใช่ว่าเม็ดเลือดขาวทุกเม็ดทำหน้าที่แบบนั้นเพราะในเม็ดเลือดขาวที่กองทัพที่ยิ่งใหญ่
ครับ อืม
20,000 ล้านเม็ด 55,000 ล้านเม็ดเนี่ยมันก็แบ่งเป็นเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดแต่ละชนิดนะครับทีนี้เม็ดเลือดขาวที่เราทำให้เราเข้าใจกลไกในการทำงานแล้วก็ปรับระดับคุณภาพชีวิตของเราให้กลับสู่ภาวะปกติได้แล้วทำให้เราคุยกับเม็ดเลือดขาวได้มีเม็ดเลือดขาวอยู่4ตัว
ครับ
T helper 1 T helper 2 T helper 17 แล้วก็ T regulator
อืม
เม็ดเลือดขาว4ตัวเนี้ย มันไม่มีหน้าที่โดยตรงไปจัดการกับอาการผิดปกติในร่างกายหรอก
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งกรณีที่มีการแพ้ภูมิตัวเองหรือการติดเชื้อ
อืม
นะฮะแต่มันจะไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งให้ทำหน้าที่นะครับอย่างเช่นกรณีที่เป็นหวัดบ่อยๆนะครับหรือแสบคอเจ็บคอเนี่ย
ครับ อย่างที่คุณอ๋อเป็น
ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจากการติดเชื้อนะครับ
อ่า
ถ้าหากว่าเรากินแคปซูลของเราแล้วบอกว่าโอเคมันมีความเพิ่มขึ้นอย่างที่เราเห็นในกราฟเนี่ยนะครับมีเพิ่มขึ้น
ครับ
TH1 TH17 ซึ่งเรารู้ว่า2ตัวนี้มันทำให้เกิดภูมิต้านทานขึ้นมา เราก็บอกว่าเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 มันไปฆ่าเชื้อจริงๆมันไม่ใช่
ครับ
เม็ดเลือดขาว TH1 และ TH17 มันทำหน้าที่เป็นเพียงตัวไปกระตุ้น
อืม
ให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ไปจัดการกับเชื้อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ครับ
นะครับคือเป็นวิธีการธรรมชาติไปใช้กลไกธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทีนี้ คือจากการที่เราเพิ่มความสามารถในของร่างกายในการ ปกป้อง จากการทำลายของสิ่งแปลกปลอม
อืม
เชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอก
ครับ
นะครับ เชื้อราแบคทีเรียไวรัสและมะเร็ง
อ่ามะเร็ง
นะฮะ พวกเนี้ย เมื่อเราสามารถป้องกันได้อย่างนี้ ไวรัสเป็นสิ่งที่เราเจอมีการเปลี่ยนฤดูมันก็จะเจอไวรัสตัวใหม่ใส่หน้ากากมาใหม่
ครับ อ่าฮะ
จำไม่ได้แล้ว
กลายพันธุ์นะอืม
ไม่ว่ามัน จะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องไปปรับยาเปลี่ยนไปตามจำนวนเชื้อไวรัสที่มันเข้ามา
อืม
เราก็เพียงแต่สร้างเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ให้มันเยอะเพื่อจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มันทำหน้าที่ตลอดเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็แค่นั้นเอง
ครับ อืม ก็คือร่างกายเราแข็งแรงที่สุด
ใช่ครับครับ
นะฮะ
ที
สิ่งที่
นี้คุณต้นถ้าบอกแข็งแรงที่สุดแข็งแรงยังไง
อ่า
จริงๆแล้วก็คือภูมิคุ้มกันของเรานะดีที่สุด
ครับ
สมดุลที่สุด
อืม
นะครับ
นะครับร่างกายก็จะไม่เจ็บป่วยนั่นเองนะ